ผมขอเชิญสาธุชนทุกทุกคน ที่เคร่งครัด
หน่วยกู้ภัยการกุศลรวมใจนครศรีธรรมราช
เมื่อยาม
ขอเชิญชวนผู้ใจบุญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีสายบุญสายการกุศล เพื่อจัดซื้อรถกู้ภัยและอุปกรณ์ หน่วยกู้ภัยการกุศลรวมใจเขตอำเภอถ้ำพรรณราในวันเสาร์ที่ 5 มีนาคมนี้ ย้ำวันเสาร์ที่ 5 มีนาคมนี้ จำนวนกองบุญกองละ 999 บาท
พี่น้องทั้งหลายหญิงชายทั่วทวน ผมขอเชิญชวนรวมทำบุญสุนทานทอดพระป่าบังสุกุลจีวรการ
ท่านผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบุญโดยการโอนเข้าบัญชีธนาคารธกส.สาขาถ้ำพรรณราชื่อบัญชีชมรมกู้ภัยการกุศลถ้ำพรรณรา บัญชีเลขที่ 020-204-859657 หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 093-743-5342 โดยมีประธานในพิธีท่านสสชินวรบุญยเกียรติสสพรรคประชาธิปัตย์
สิ่งของทั้งหลายได้ด้วยบุญญฤทธิ์ท่านจะมีชีวิต สุขสมหมายสมบัติเพิ่มพูนละผลบุญนำไปผ้าผ่อนคลุมกายจะได้เนื้อด
กำหีนดการมีดังนี้ วันเสาร์ที่ 5 มีนาคมขึ้น 3 ค่ำเดือน 4 เวลา 08.30 น.รวมผ้าป่าโดยพร้อมเพรียงกันเวลา 09.00 น.พิธีสมโภชผ้าป่าถวายผ้าป่ากรวดน้ำเป็นอันเสร็จพิธี เวลา 11.00 น.ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์และญาติโยมร่วมรับประทานอาหารขอบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมบุญในครั้งนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกป้องท่านและครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไป สมบูรณ์พูนผลไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติสำฤทธิ์ในสิ่งอันพึงประสงค์ทุกท่านทุกคนเทอญ
โหหิวโหหิวโหหิวหา